พามาดูประวัติของ Honda ว่ากว่าจะมาเป็น Honda ในทุกวันนี้ เขาต้องผ่านอะไรกันมาบ้างมอเตอร์เป็นบริษัทผลิตรถยนต์จากประเทศญี่ปุ่นทั้งรถยนต์
Honda มี
รถบรรทุก รถจักรยานยนต์ และเครื่องจักรอีกหลายชนิดสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงโตเกียว
โดยมี
Honda ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดโดยโซอิจิโร่
โดย
ฮอนด้าเป็นช่วงที่เพิ่งสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองพอดี
ซึ่ง
Honda เริ่มรุกตลาดโลกโดยการผลิตรถจักรยานยนต์ในปี
และ
สองพันห้าร้อยเจ็ด Honda ก็ได้กลายเป็นผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมา
ต่อ
Honda ได้ประสบผลสำเร็จกับรถยนต์มีชื่อรุ่นว่า
ที่มี
Honda Civic และ Honda Accord ได้ไปเปิดยี่ห้อรถใหม่ในสหรัฐอเมริกาชื่อว่า
และ ชื่อ
Acura ปี
ใน
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์แรกที่ได้ไปบุกตลาดอเมริกาเลย
ซึ่งเป็นแบรนด์
มาพูดถึง Honda Thailand กันบ้างบริษัท
บริ
Honda Automobile จำกัดดำเนินธุรกิจในประเทศไทยเมื่อปี
เริ่ม
สองพันห้าร้อยยี่สิบหกเป็นผู้ผลิตรถยนต์ที่เข้ามาดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยรายหลังๆ
ซึ่ง กิจ
โดยมีอายุเพียง สอง ทศวรรษเท่านั้น แต่ในปัจจุบัน Honda นับเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์นั่งรายใหญ่ที่สุดของประเทศการเติบโตของยอดขายที่รวดเร็วยอดขายตั้งแต่เริ่มดำเนินการจนถึงปี
มี โดย
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ากว่า
รวม
หกแสนสี่หมื่น คันเลยทีเดียว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ